โอมชานติ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนมิถุนายนปีสองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จากการอยู่อย่างเป็นผู้กราบไหว้ ลูกเดี๋ยวนี้กำลังจะมาเป็นผู้ที่มีค่าควรสักการะ พ่อผู้ที่มีค่าควรสักการะได้มา ที่จะทำให้ลูกๆนั้น มีค่าควรสักการะเหมือนกับตัวท่านเอง คำถาม ความศรัทธาที่มุ่งมั่นอะไรที่ลูกๆมีอยู่ภายในตัวลูก คำตอบ ลูกนั้นมีศรัทธาที่มุ่งมั่นว่า ในขณะที่ลูกมีชีวิต ลูกจะไม่ปล่อยพ่อไปจนกระทั่งลูกนั้นได้รับมรดกเต็มๆของลูกจากท่านแล้ว ลูกนั้นจะทิ้งร่างเก่าของลูกไปในการจดจำของบาบา และกลับบ้านไปกับท่าน บาบานั้นกำลังแสดงให้เราเห็นหนทางที่ง่ายดายที่จะกลับบ้าน สาระของคุณธรรมจุดแรก จงตรวจสอบตัวลูกเอง เช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง และดูว่าลูกนั้นกำลังเพียรพยายามได้มากเท่าไหร่ ในขณะที่เคลื่อนไหวไปและทำทุกสิ่ง ลูกนั้นอยู่ในการจดจำของพ่อได้นานเท่าไหร่ จุดที่สอง อย่าได้เริ่มเบื่อหน่ายอยู่กับร่างกายของลูก ลูกจะต้องรับมรดกของลูกจากพ่อในขณะที่มีชีวิตอยู่ในร่างกาย เพื่อที่จะมาเป็นผู้อาศัยของสวรรค์ ให้ศึกษาอย่างเต็มที่ในชีวิตนี้ พรขอให้ลูกนั้นมีประสบการณ์สภาพของการอยู่อย่างเป็นอิสระจากบ่วงพันธะ โดยการแสดงทุกการกระทำ เช่นตรีกดาชิ และเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง แล้วลูกก็จะมาเป็นตัวอย่างได้ ถ้าลูกทำทุกสิ่งในขณะที่มั่นคง อยู่ในสภาพตรีกดาชิ และรู้จักตอนต้นตอนกลางและตอนจบของทุกการกระทำของลูก ไม่มีการกระทำของลูกจะมาเป็นบาปได้ มันจะอยู่อย่างเป็นการกระทำที่บริสุทธิ์อยู่เสมอ ในหนทางเดียวกันเมื่อลูกทำทุกสิ่งเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง ลูกก็จะไม่มาเป็นดวงญาณที่อยู่ในบ่วงพันธกรรม ในขณะที่กำลังทำทุกสิ่ง เพราะผลของการกระทำของลูกนั้นจะอยู่อย่างสูงส่ง ลูกนั้นจะสร้างความสัมพันธ์ผ่านการกระทำของลูก ไม่ใช่บ่วงพันธะ ในขณะที่กำลังทำทุกสิ่งให้คงอยู่อย่างละวาง และมีความรัก แล้วลูกก็จะมาเป็นตัวอย่าง อยู่เบื้องหน้าดวงญาณมากมายได้ คติพจน์ ผู้ที่จิตใจของเขานั้น พึงพอใจตลอดเวลา จะคงอยู่อย่างเป็นดับเบิลไลท์ได้ อัจฉะโอมชาน